วันนี้จะพามาดูดอกของต้นเทพนิมิตใบด่างนะครับ นี่ครับเพื่อน ต้นนี้นี่ออกดอกแล้วนะครับ เทพนิมิตใบด่างนะครับ เชื่อว่าถ้าใครปลูกแล้วนะครับ ต้นเทพนิมิตใบด่างเนี่ยออกดอกนะครับเพื่อนๆก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาผู้ปลูกนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ดอกเขาเป็นแบบนี้นะเพื่อน มีก้านยาวๆออกมาจากต้นแบบนี้นะครับ นี่ครับทอดยาวมาแบบนี้ ข้างในจะเป็นดอกครับเพื่อน แต่ต้นนี้ยังดอกยังไม่บานนะครับ นะครับ จะเป็นก้านแบบนี้ครับเพื่อน นี่คือดอกของต้นเทพนิมิตใบด่างนะครับ น้อยคนที่ปลูกแล้ว จะเห็นดอกของเขานะครับ ต้องสมบูรณ์จริงๆครับเพื่อนถึงจะมีดอกนะครับ เนี่ยใบด่างครับเพื่อนนี่แล้วก็กำลังออกดอกครับ นี่คือดอกเขายังไม่แก่นะครับ ดอกเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพื่อนแต่รูปทรงจะยาวๆแบบนี้ครับ มาดูดอกที่แก่แล้วนะเพื่อนนี่ครับ ลักษณะดอกที่แก่เป็นแบบนี้นะเพื่อน นี่อันนี้ครับ นี่ดอกลักษณะเขาจะเป็น นี่เป็นแบบนี้นะเพื่อน อันนี้คือดอกที่แก่แล้วก็เหี่ยวแล้วนะครับ อันนี้คือดอกของเขานะครับ ต้นนี้นี่มี3ดอกเพื่อนนี่อีกดอกนะครับ นี่ครับ ออกมาจากลำต้นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยใครไม่เคยเห็นนะครับนี่คือดอกของต้นเทพนิมิตใบด่างนะครับ ออกตามข้อแบบนี้ครับเพื่อนนี่ครับ แทงออกจากข้อมาเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นดอกครับนู่นครับ ดอกยาวแบบนู้นเลยนะครับเพื่อน นี่ครับ อันนี้คือดอกของต้นเทพนิมิตใบด่างนะครับ ใครปลูกแล้วเขาออกดอกเนี่ยนะครับ แสดงว่าผู้ปลูกนี่ใกล้จะมีโชคมีลาภแล้วครับเพื่อนครับ ไหมครับ นี่ครับ ดอกของต้นเทพนิมิตใบด่างครับ บางคนปลูกนานแล้วก็ยังไม่มีดอกนะครับ ไม่เคยเห็นดอกเขานะครับ นะครับ ต้องสมบูรณ์จริงๆครับเพื่อนๆเขาถึงจะออกดอกให้เราเห็นนะครับ นี่ครับดอกเขาสวยงามครับ เพื่อน